นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวรีจมหาเถระอาหังวันทามิทูระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามาทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามาตาติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามาพุทธังสรณังคาชามิธัมมังสรณังคาชามิสังฆังสรณังคาชามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคาชามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคาชามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคาชามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคาชามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคาชามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคาชามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิเต สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจตาริปุริสยุคานิอาถาปุริสปุคราเอสาภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ พาหุงสหสมภินิมมิตสาวุทันตังคีเมคารังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคาราเน มาราติเรกัมมภิโยชิตสาภรติงโครัมปนารวกัมมะขมทาทยะขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคาราเน นาราคิริงคชวรังอติมาตภูตังทาวคิจากกัมมสเนวสุธารุนันตังเมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคาราเน โอเคตคาธมติหาทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทธิพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคาราเน กาตวานกาทมุทรังอิวคาปินิยาจินจายทุทวจนังชยกายมาเช สันเตนะโสมวิ นาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ นันโทปนันทพุชขังวิพุทังมหิติงปุตเตนะเทระพุชเคนะธมาปยันโตอิตุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ ทุกขาทิฏฐิพุชเคนะสุทาทาหัตถังพรัมมังวิสุทธิชุติมิทิภกาพิธานังญาณาคเจนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ เอตาปิพุทธชยมังคระอาถคาถายโยวาจโนทินาทิเนสลเตมตันทีตวานเนกวิวิธานิจุปาทวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปาโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวเชนะโหตุเตชยมังคารังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวะวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพะพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคารังสุปาภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุโตจาสุทังพัมมจาริสุปทาขีนังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขีนังปทาขีนังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขีนาปทาขีนานิกตวานรพันตเทปทาขีเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเต นาทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงศีลทาทรงสมุทรยะทรงอากาศพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดศัตรูภัยพานวินาศสันตินาการโรกุกุสันโธสิโรมัชเชโมกาโรโกนาคามโนนานาจิตเตพุทธการโรกัสสโปพุทโธจัทเวเนเตทาการโรสีสากยามุนีโคตโมยกันเนอาการโรอริยเมตโยชิวหาทิเตปัญจพุทธานามามิหัง พุทธบูชามหาเตชะวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภควะโหระหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหัง ปัญจมาเรชิโนนาโถปโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสติธรรมจักกังปวัตยิเอเตนะสัจวเชนะโหตุเมชยมังครัง พุทธังธัมมังสังฆังจาติกันตังมรณะการปานาติการสารพัดกันกันพุทธังอรหังจังงังภาเวสัมปติชามิเมสัมมุขาสัพพาหารติเตสัมมามุขายารนังอรหังกุศลธรรมาสัมพุทโธทุสนโสนะโมพุทธายา ปุตตกาโมระเพปุตตังธนกาโมระเพทนังอาติกาเยกายายายาเทวานังเปียตังสุตวาอิติปิโสภควายมราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปริตาไมหังมัทเกเตมุนิสลาสีเสปริโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปริโตไมหังอุเรสัพพาคุณากโรหาทเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโรกาสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตเกเกสันเตปิติภาคสมิงสุริโยปภังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงขโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโญอังคุลิมาโลจาอุปาลีนันทสีวลีเทราปัญจอิเมชาตานราเตติรกามมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีระเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังทาชาคังปัจโตอาสิวาเมงคุลิมาลกังขันธโมราปริตัญจะอาตานาเตียสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันทิตาชินานา นาวรสัญยุตาสัตตปาการลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภาหิรชนุปทวาอาเสสาวินยังยันตัวนันตชินเตชะสาวัสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเลชินาปัญชรามัญชัมหิวิหารันตังมหิตเรสัทธาปเรนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุคุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาริโตจรามิชินาปัญชเลติ
นะอานะ
อุนะมะมะอะมะอุมะนะอานะอามะอะอุอุนะอุมะอะอะ
อิติมะมะมีมามูน
ภูนมามีมามะมะนะมะพะทะ ยะสานุภาวโตยะขาเนวะทะเสนติพิงสนังยัมหิเจวานุยุญชันโตราตินทิวามตันทิโตสุขังสุปฏิสุตโตจะปะปังกินจินะปาชติเอวามาทิคุโนเปตังปริตันตังพนามเห
การ
ณียมาทกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสาโกอุชูจะสุชูจะสุวโจจะสมุทุอนัตติมานีสันตุสโกจะสุภโรจะอาปกิจโจจะสารละหุกวุติสันตินทิโยจะนิปโกจะอาปคาโภกุเลสุอนันุคิโทนะจาคูทังสมาจเรกินจิเยนวินยูปะเรอุปวัเทยุงสุขิโนวาเขมิโนโหตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตาติตสาวาทาวราวาอนวเสสาทีคาวายเยมหันตาวามชิยารสกาอนุกทุราทินทาวายเยจาทินทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวะสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังวิโกเพทนาติมันเยทกาทจินะ กินจิพยาโรสนาปฏิทสัญญานาญมัญญาสทุกขมิเฉยมาตายฐานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุรักเขเอวัมปิสาพพุเตสุมาณสามภวเยอปริมาณังเมตัญจะสาภโรกัสมิมานะสามภวเยอปริมาณังอุทธังอโทจติริยันจะสัมภาทะอเวรังอสปตังตินทังจรังนิเสนโนวาสยาโนวายาวตาสวิคตมิโทเอตังสติอจิตเตยพรหมเมตังวิหาระอิธมาอุทินทินจานุปคัมมสีลวะทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยเกทะนายชาตุขาปเสยังปุณเรติติ พุทธเมตังจิตตังมะมะพุทธาพุทธานุภาเวนะธัมมาเมตังจิตตังมะมะธัมมาธัมมานุภาเวนะสังฆเมตังจิตตังมะมะสังฆาสังฆานุภาเวนะกายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสารจิตตกัมมังอสารจิตตกัมมังขมันตุเมอโหสิกัมมังภวตุเม กรรมใดๆก็ตามที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินทั้งโดยกายวาจาใจต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มารดาบิดาผู้มีพระคุณสรรพสัตว์ทั้งหลายตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เบียดเบียนท่านในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขออโหสิกรรมในกรรมนั้นทั้งปวงขอให้ทุกๆท่านตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้โปรดรับรู้และยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลยแม้แต่กรรมใดๆที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทุกๆท่านทั้งสิ้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้าเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาคำสาบานคำอธิษฐานที่ผูกมัดตัวเองและผู้อื่นขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระจากสัญญาทั้งปวงหากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตามข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ขอถอนความอาฆาตความพยาบาทและคำสาปแช่งในทุกชาติทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชนของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งสิ้น ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจนวงศาคณาญาติผู้มีอุปการะคุณเพื่อนและบริวารของข้าพเจ้า จงมีความสุขกายสุขใจมีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม คิดปฏิบัติแต่สิ่งอันดีสิ่งอันชอบ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัยทุกข์ทั้งหลายจงเสื่อมสิ้นหายไป ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จเถิด อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ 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 ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งที่ระลึกของข้าพเจ้า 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 อาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข อาหังนิทุโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์ อาหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวร อาหังอภยาปโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบาก อาหังอนิโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรค สุขีอัตตานังปริหารามิจงรักษาตนให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ อิมินาปุญญกัมเมนะด้วยกุศลผลบุญแห่งข้าพเจ้าได้สร้างธรรมทานและสวดมนต์ภาวนาวิปัสสนากรรมฐาน ตลอดจนบุญกุศลใดๆทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้สร้างสะสมมาทุกภพชาติถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขอน้อมถวายบุญความดีนี้แด่พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกพระอริยบุคคลและพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ เพื่อให้เกิดเป็นมหาบุญมหากุศลมหาบารมี อุดหนุนค้ำชูคุณบิดามารดาครูอาจารย์ ผู้มีพระคุณทุกท่านในทุกภพชาติ ตลอดทั้งเพื่อนบริวารสรรพสัตว์สรรพวิญญาณทั้งหมดสรรพเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายให้หลุดพ้นจากทุกข์ประสบแต่ความสุขยิ่งๆขึ้นไป และขออุทิศมหาบุญมหากุศลมหาบารมีนี้ ไปให้ทุกรูปทุกนามทั้งยี่สิบชั้นพรหมโลกหกชั้นเทวโลกมนุษย์โลกมารโลกยมโลกใบภูมิทั้งสี่มีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานและในหมื่นโลกธาตุกับอีกแสนจักรวาลพิภพทุกมิติเวลา ทั้งที่เป็นมนุษย์อามนุษย์รูปวิญญาณอรูปวิญญาณและสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ทั้งที่เป็นมิตร
มิตรและศัตรูผู้มีพระคุณทั้งหมดทั้งสิ้น ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ขอให้ทุกรูปทุกนามจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย ขอให้มีแต่ความเมตตาและมิตรไมตรีต่อกัน ขอให้ทุกผู้ทุกนามทุกสรรพสิ่งจงร่วมอนุโมทนาในกระแสแห่งบุญนี้ และพึงได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกันกับที่ข้าพเจ้าจะพึงได้รับด้วยเถิด ด้วยอำนาจมหาบุญมหากุศลมหาบารมีนี้ จงเป็นพลปัจจัยนิสัยนำส่งให้ข้าพเจ้ามีสติรู้ตัวมีปัญญารู้คิด มีปฏิภาณไหวพริบเฉียบแหลมว่องไวพบความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม พบความสุขความสำเร็จทั้งการงานการเงินครอบครัวความรักพ้นจากอุปสรรคและเวรกรรมทั้งปวง โมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุ